ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น เอ เอฟ บี หนึ่งหนึ่งแปดแปด ดูบอลชัดแจ๋วราคาดีที่สุดโปรโมชั่นเพียบโบนัสคืนเงินเสียทุกวันเกมอื่นๆอีกมากมายลิงก์อยู่ที่ First Comment เข้าไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ ชูเสแล้วครับหน้าหนาว สองพันยี่สิบเอ็ด ชูเสแล้วครับของดีบิ๊กเลเวอร์มั่นใจโฟซูเมนซ่าช่วยยกระดับทีม โรดี้โฟเลอร์ผู้บริหารระดับสูงของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมั่นใจทิโมธีโฟซูเมนซ่าเป็นการเสริมทัพที่แจ่มมากๆนะครับขณะที่ไซมอนโรเฟสผู้อำนวยการกีฬาก็ร่วมอวยด้วยโดยระบุว่าโฟซูเมนซ่าเป็นตัวรับที่สามารถเล่นได้หลากหลายบทบาทนะครับรูดี้โฟเลอร์กรรมการผู้จัดการกีฬาของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมดังแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเชื่อว่าการได้ตัวทิโมธีโฟซูเมนซ่ากองหลังชาวดัชมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือเป็นการเสริมทัพที่มีประโยชน์อย่างมากสำหรับทีมตนล่ะครับทั้งนี้ห้างขายยาปิดดีลคว้าตัวโฟซูเมนซ่ามาร่วมทีมด้วยสัญญาระยะยาวถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนเรื่องค่าตัวคาดป้ายที่ราว หนึ่งจุดแปด ล้านยูโรหรือประมาณ หกสิบหกจุดหก ล้านบาทนะครับเขาเป็นการเสริมทัพที่มีประโยชน์มากๆสำหรับเราเพราะเรามีโปรแกรมการแข่งขันที่หนักๆรออยู่ในหลายสัปดาห์ข้างหน้าดังนั้นก่อนอื่นเราจึงต้องการผู้เล่นที่สามารถรับมือกับความกดดันได้และสามารถเล่นได้ด้วยฟอร์มที่ดีคงเส้นคงวารูดี้เฟอร์เลอร์กรรมการผู้จัดการกีฬาของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกล่าวขณะที่ไซมอนโรเฟสผู้จัดการกีฬาของเลเวอร์คูเซ่นก็กล่าวชมโฟซูเมนซ่าว่าเป็นแข้งแนวรับที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับทิโมธีโฟซูเมนซ่ามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเทคนิคและก็ความเร็วรวมไปถึงเป็นกองหลังที่มีร่างกายแข็งแกร่งซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาและก็ประกันหลังตัวกลาง ชูซะละครับคอนเฟิร์มลียงซิลตัวซาลิมานีเสริมแนวรุก อิสลามซาลิมานีหัวหอกของเลสเตอร์ซิตี้ได้คัมแบ็กสู่เวทีลีกเอิงฝรั่งเศสโดยล่าสุดสัญญาหนึ่งปีครึ่งซบโอลิมปิกลียงเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอลิมปิกลียงทีมดังแห่งศึกเวทีลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศยืนยันได้ทำการคว้าตัวอิสลามซาลิมานีกองหน้าทีมชาติแอลจีเรียมาร่วมทัพแบบไม่มีค่าตัวเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง ละครับหัวหอกร่างใหญ่วัย สามสิบสอง ปีย้ายมายังถิ่นปาร์คโอลิมปิกลียอนเนสแบบฟรีๆหลังจากที่แยกทางกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับโดยที่เป็นการกลับมาค้าแข้งในลีกสูงสุดของเมืองน้ำหอมอีกครั้งหลังจากเจ้าตัวเคยเล่นให้กับ ไอ เอส โมนาโกแบบสัญญายืมตัวในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งเจ้าตัวทำไปทั้งสิ้น เก้า ประตูจากการลงเล่นทุกรายการ สิบเก้า นัดทั้งนี้อิสลามซาลิมานีจะได้สวมเสื้อเบอร์ ยี่สิบ ให้กับโอลิมปิกลียงนะครับ ชูสละครับตราหมีเสริมดุแอตมาดริดยืมเดมเบเล่ร่วมกวน ตราหมีแอตเลติโกมาดริดเพิ่มความดุดันในแนวรุกนะครับโดยล่าสุดปิดดีลคว้าตัวมุสซาเดมเบเล่หัวหอกของโอลิมปิกลียงมาร่วมทัพแบบสัญญายืมตัวพร้อมกับมีออปชั่นซื้อขาดเป็นที่เรียบร้อยแหละครับแอตเลติโกมาดริดทีมชั้นนำแห่งศึกเวทีลาลิกาสเปนประกาศยืนยันได้สัญญายืมตัวมุสซาเดมเบเล่กองหน้าเฟรนช์แมนของโอลิมปิกลียงทีมดังแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสมาใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับดีลนี้ตราหมีมีออปชั่นซื้อขาดเดมเบเล่ในช่วงซัมเมอร์ที่ราคา สามสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทแหละครับโดยที่หัวหอกวัย ยี่สิบสี่ ปี ลงเล่นให้กับลียงไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด นัด และทำไปได้ สี่สิบห้า ประตู ทว่าฤดูกาลนี้เจ้าตัวเพิ่งทำได้แค่ หนึ่ง ประตูเท่านั้น จากการลงเล่นรวมทุกรายการ สิบหก นัด ทั้งนี้เดมเบเล่ซึ่งเป็นอดีตแข้งของเซลติกแล้วก็ฟูแล่มเคยมีข่าวเกี่ยวโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีอย่างหนักเมื่อปีก่อนด้วยแหละครับหากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ